สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เมื่อวานหวยออก หนึ่งสี่ห้า นะครับ ทำเอา เอฟ ซี ติ่งหมอลำนี่ถึงกับฮือฮากันเลยทีเดียวนะครับ เอฟ ซี และก็มีการโพสต์ลงเพจต่างๆ บอกว่าถูกหวย หนึ่งสี่ห้า ตรงๆ ได้มากบ้างน้อยบ้างก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่ามาสะดุดตากับโพสต์ของแม่ใหญ่หมอลำนะครับ ที่บอกว่า เอฟ ซี ในด้อมถูกหวย ได้เงินเป็นล้านนะครับ เอฟ ซี โดยล่าสุดเพจสบายดีแซบก็ได้โพสต์ข้อความว่าถูกเยอะขนาดนี้ไม่จ้างเต็มวงสักคืนหรือครับ <laughs> นะครับ เอฟ ซี แล้วก็ได้แชร์โพสต์ของแม่ใหญ่หมอลำ โดยมีข้อความว่าแม่ย่ากิ๊กในด้อมถูกหวยลูกชาย หวยชุดแต่งงาน หนึ่งสี่ห้า ป้าคนเดียวได้นี่ จุดจุดจุดคือแม่นแท้นะครับ เอฟ ซี แล้วก็มีข้อความบอกว่าขอบคุณลูกชาย หนึ่งสี่ห้า ได้หนึ่งล้านเจ็ดแสนขนลุกมาตรงคักแน่นะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จนะครับ ได้เข้าไปดูในเพจของแม่ใหญ่หมอลำ ก็เห็น เอฟ ซี ต่างๆ คอมเมนต์เข้าไปแสดงความยินดีกันนะครับ บอกว่าดีใจด้วยนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าโพสต์นี้ของหมอลำมันก็ยังคลุมเครือนะครับ หลังจากที่ชาวเน็ตเขาได้เห็นโพสต์นี้ เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆ นานานะครับ เอฟ ซี จะเชื่อดีหรือไม่เชื่อ อันนี้ก็สุดแท้แต่ชาวเน็ตนะครับ เอฟ ซี แต่ถ้าเขาถูกจริงก็ยินดีไปกับเขานะครับ ที่โชคดีได้เงินเป็นล้านเลยนะครับ เอฟ ซี ทาง เอฟ ซี ของหมอลำเขาอาจจะเชื่อนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ยังสงสัยว่า เอ๊ะ ถูกยังไงได้เงินเป็นล้าน จะซื้อใต้ดินยังไง ซื้อกี่บาทถึงได้เงินหลักล้านแบบนี้นะครับ เอฟ ซี โดยท่านแรกก็บอกว่าเจ้ามือบ่แม่นหนีละบาทนี้ เราซื้อเจ้าใดบอกบุญค่อยแน่นะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าถ้าถูกจริงขอหลักฐานหน่อยจ้า โพสต์ลอยๆไม่มีใครเชื่อนะ <laughs> นะครับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าบ่มีงานให้อวดเลยอวดเลขแทน อย่าลืมจ้างเต็มวงด้วยนะ <laughs> ถูกล้านเจ็ดบอกเพิ่นมาผูกจากบ้าน หรือจะเอาเงินตัวเองให้คนอื่นมาผูกรู้ทันนะนะครับ เอฟ ซี งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเขาสงสัยว่าสตอหรือเปล่าน้อนะครับ เอฟ ซี หรือจะมีแผนเอาเงินของตนเองมาให้คนอื่นสมอ้างว่าถูกหวย แล้วมาผูกแขนในวันแต่งงานหรือเปล่าน้อนะครับ อันนี้ชาวเน็ตเขาสงสัยกันแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะว่าที่ผ่านผ่านมาไม่ว่าจะงานมั่นหรืองานอะไรก็ตาม ที่แม่ใหญ่หมอลำจัดขึ้นมานะครับ ส่วนมากจะเป็นเงินของแม่ใหญ่หมอลำเป็นคนออกเงินเองนะครับ เอฟ ซี ก็ชาวเน็ตเขาก็รู้กันอยู่นะครับว่าพระเอกลิเกคงไม่มีเงินมากมายอะไรอย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่าถูกหวยป่านนั้นก็จ้างวงหมอลำกับลิเกไปฟังแน่ เอฟ ซี ซุ่มเจ้านั่น งานยิ่งไม่มีอยู่ข้างแม่นะครับ และอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าบางคนโพสต์ถูกห้าแสนก็มีถูกเกือบทั้งด้อม น่าจะรวมตัวกันจ้างวงใหญ่ฉลองสักคืน นะครับ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายก็บอกว่าเหมือนโพสต์เรียกตำรวจไปหาถึงบ้านเลย สร้างกลุ่มหาคนเข้าบ้าน หาเงินค่าสินสอด <laughs> อ๋อ เล่นหวยขนาดนี้เลยหรือ ถูกหวยเป็นล้านขนาดนี้ จ้างงานแหน่แม่เอ้ย ถ้าถูกเยอะขนาดนี้ แน่จริงช่วยจ้างวงที่ให้โชคหน่อยก็ดีนะ สักคืนสองคืน ลูกน้องในวงจะได้มีเงินไว้ใช้จ่ายบ้างนะคะ นะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจสบายดีแซบนะครับ เอฟ ซี อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับว่าเขาถูกจริงไหมนะครับ หากว่าเขาถูกจริงๆก็ยินดีไปกับเขาด้วยนะครับ เอฟ ซี ที่โชคดีได้เงินเป็นล้านนะครับ ถ้าหากไม่จริงหรือกล่าวตู่อันนี้ก็เป็นเรื่องของเธอแล้วครับ เอฟ ซี ตัวใครก็ตัวมันแล้วครับ